ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนตะการทุกคนนะครับผม อ่ามื้อนี้บ่าวเกมก็อยู่ที่ ไฮโลฟาร์มนะครับพี่น้องก็พอดีพอให้เรามีควายมาใหม่ครับพี่น้อง มาเปิดราคาให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมผู้ดีสนใจสนใจนะครับอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับผมอ่ามันมีควายแบบใดนะครับผมราคาเท่าใด เดี๋ยวไปชมกับพ่อให้กันเลยนะครับสวัสดีครับพ่อให้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพอให้อ่าที่ตั้งของขอของฟาร์มเฮาอยู่ไสครับพ่อให้
อยู่บ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อพ่อให้เลยครับ
ศูนย์แปดเก้า หกหนึ่งแปด หนึ่งห้าแปดเก้าครับ
ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้าเนาะพ่อให้เนาะ
ครับผม
มีจักโตครับพ่อให้มือนี้ของเฮา
มีสองแม่ลูกกับแม่สาวสิเปิดครับ
มีซัมวาหาโตเนาะ
ครับ
สองโค้งกับแม่สาวหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวแรกกันเลยนะครับ
ครับ
อ่าตัวแรกนี่เป็นควายจังใดพ่อให้
เป็นมูล่าครับ
เป็นมูล่าเนาะพ่อให้เนาะ
ครับ ลูกได้ว่าลูกเป็นไทยแล้วล่ะพามาเป็นไทยแล้ว
อ่าลูก ลูกนี่เป็นตัวเมียเป็นพ่อใดครับพ่อให้
ตัว คอคุ้มพอคุ้มฝูงครับ
เป็นพอคุ้มฝูงนะครับผม
ครับ
แม่มูล่านี่เราได้จักลูกแล้วพ่อ
ได้สามแล้วครับลูกซี่ไปครับ
ลูกซีพึ่งทับได้
ได้เดือนกัว
ได้เดือนกว่าทับพอคุ้มฝูงบ่พ่อ
พอเก้านี่แหละครับ
พอคุ้มฝูงคือเก่านะครับเป็นพอไทยนะครับผม
ครับพอ พอไทยพอเดียวกันนี่แหละ
อ่าส่วนสูงเราเท่าไหร่ครับพ่อให้
กดีโยสูสีร้อยซี่ผมบ่ได้วัด
บ่ได้วัดเนาะกับประมาณ
ครับก็คิดว่าอยู่ประมาณนี้แหละ
ร้อยสามเจ็ดสามแปดบวก
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมเราเป็นควายมูล่าพามาหรอบอกว่าให้
ประมาณนี้ ครับพามาแล้วครับ
เป็นมูล่าพามาแล้วแต่ว่ายัง
หาง หางบ่ดอกหางดำ
อ่าหางดำมีถุงเข่าจักน้อย
ครับ
ครับแต่ว่าเหลือประมาณมูล่าประมาณเจ็ดสิบห้านะครับไทยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับ
อันนี้ลูกเล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะทายดู
ครับแม่แม่
ไปเร็วไปหาแม่เร็ว
มามาลามา
นี่ครับเป็นลูกลูกแล้วได้จักเดือนพอให้
ลูกก็ดีประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง
ครับเขาแท่งเข้าหรือไหม
นี่ เป็น
เจ็ดแปดเดือนแล้วล่ะ
พออ่าคุ้มฝูงครับพอคุ้มโตเป็นพอไทย
พอ ครับพอไทย
ราคาเท่าไหร่พอให้
เปิดเบาๆครับเปิดไว้แสนสองครับ
สิบสอง
ครับ
โอ้ แต่ตัวละหกหมื่นเนาะ
เปิดไว้แสนสอง ครับ
เช่นตีเป็นตัวก็ได้ ตัวละหกหมื่นแต่ว่าก็ขาย
เปิดไว้ เปิดไว้แสนสอง
ขายร่วมนะครับพี่น้องขายเป็นโค้ม
ราคานี่เป็นราคาต่อรองได้แล้วก็ราคาส่งพร้อมครับ
อ่าคุยกันจบกับพร้อมส่งเนาะพอให้เนาะ
แม่นครับแม่น
บ่บวกเพิ่มเนาะ
บ่ได้บวกเพิ่มครับ
แต่ว่าผู้ใดมักสายต่างเด้อพี่น้องลำตัวเขาก็ยาวนะครับผมเนื้อหนังดี วงเขาเนี่ยเอาไปทับพอดีๆเป็นควายให้บีดนะครับผม
เนี่ยหนังดีตัว
เนี่ยเอาไปพัฒนานะครับผม
หางหางบ่ดอกหางดำ
ตัวนี้เป็นมูลามอนจับเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นมูลาผ้าไทยแล้วล่ะ
เป็นมูลาพาไทยมาจักน้อยนะครับผมนี่
ครับ
นี่เบิ่งครับแต่ว่าลูกออกมาไทยไทยเลยได้อพี่น้อง
ครับลูกเป็นไทยแข้งขาดีลูกมัน
นี่ ลูกออกมาสีควายไทยเลยนะครับผมแต้มจำมีครบเบิดนะครับผมเนี่ยแสดงว่าเขาทรงลูกยื่นไปทางพอหลายกว่านะครับผมนี่
แข้งขาไง ครับ
นะครับควายพึ่งได้เจ็ดเดือนครับลูกเราตัวแม่
ผมก็ออก
แสนสองครับเบา
แสนสอง
ถือว่าราคาเบาๆเลยล่ะนี่
เบาๆ ครับ
ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้อง
จับต้องได้ราคาถือๆเนื้อหนังดีแม่มัน
อ่า เมืองครับแม่เรา อ่างนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับผมสูงก็สมราคาเล่าล่ะครับพี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งเอาแต่ว่าเนื้อหนังดีขนาดพูด
ลูกแข้งขาเง่าดีเป็นแต่ไงอยู่
ถ่าย แต่ใหญ่ไปอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นแต่ไงอยู่พอ
ก็สมราคาเราเนาะพ่อ
พอคุ้มฝูงเขาก็ร้อยหกสิบอยู่
พอคุ้มฝูงกับมอนขี่ลายเด้
ครับบ่กี่ไร
มอนควายอันตะกอควายจิกกอบานเฮาเด้
ครับ
พอคุ้มฝูงกับควายใหญ่คือกันนะครับเบิ่งครับนี่แสนสองนะครับพอให้
ผู้เงินหน่อยเงินยอมก็พอเอาเลี้ยงซ้ำนี่ไปก่อน
เราเปิดเนาะแสนต้นๆเนาะพ่อเนาะ
ครับแสนต้นๆราคาคุยกันได้
ก็ยังต่อรองได้อีก
ต่อได้อีกราคาส่งอีกพร้อม
นี่ ราคาส่งอีกพร้อมนะครับผมนี่
เบิ้งลำขามันยาวเป็นแต่ไงอยู่ลูกมัน
อ่า ครับพ่อ ลูกเราก็ดีเนาะพ่อเนาะ
ลูกเป็นไทยแล้ว
นี่ ก็ถือ
รับประกันตำนี้
ผู้ใดมักสายตางเด้อพี่น้องเด้อเอาไปลองพัฒนาเบิ้งนะครับควายสายตางเนี่ย นี่มันดีบอนะครับผมนี่ ผู้ใดมักว่าผู้ใดเคยเลี้ยงนะครับหรือว่าอยากเลี้ยงแต่ก็เชื่องเนาะพ่อเนาะ
เชื่องครับเชื่องกินยาดี
เรา เราบอ ฟึดฟัดบอทางดังใส่เลยเนาะพ่อ
บอบอครับ เราหู้ครับหู้หู้
เออนี่ถือว่าอัน
หู้ ค่อยแม่นี่หู้
เชื่องดีนะครับพี่น้องนี่
บ่มีนิสัยดีอันซาติส้นดอก
อืมคันแม่น
ลูก สูงเทะเลอเลยลูก
อ่า ลังโตมันจะทางดังใส่นะครับพี่น้องส้นเลยเด้ควายอัน
บ่ตัวนี้หู้ คันบ่บ่บ่หู้บ่เอาไว้โดนดอกนี่
ทางอื่นนี่ ครับพ่อนี่
ไปขายน้ำตลาดนัดแล้ว
ยาวโอ้ถือว่าหนาดีตำนี้สำคัญพอแล้วก็รับประกัน
ครับรับประกัน
นี่มาเบิ่งอยู่ขอกเลยพี่น้อง
ครับ
มาเห็นขอกเห็นหลักเห็นเฮี้ยนนี่รับประกันได้เลย ถ้ามีตำนี้สำคัญเขาก็เอามาคืนกัน
คือคือรับเคลื่อนครับ
เออ
รับเคลื่อนให้
ง่ายๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับง่ายๆเลยรับเคลื่อนให้
นี่ มาเบิ่งเอานะครับผมสำหรับ
คือกะ
โคมแรกนะครับผมนี่หนึ่งแสนสองหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เอาโอเคพ่อเอาไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมครับพี่น้องตัวต่อมาครับตัวที่สองนะครับผม
ครับผม มา
อ่าเดี๋ยวสอบถามพ่อให้เลยครับตัวที่สองนี่เป็นควายจังไดพ่อ
เป็นควายบ้านๆเข้าเจ้าผสมน้ำเชื่อกลมแต่ก่อน
ครับพ่อ
บ้านนี้เป็นควายบ้านๆเลี้ยงบ้านๆแบบว่ามันอ้วนอ้วนกับอ้วนหญ้าบ่กินหัวอาหาร
อืม
ห้ำกับบ่กินรับประกันให้เลยว่าบ่บ่กินหัวอาหารบ่แม่นควายอ้วนหัวอาหารอ้วนหญ้าธรรมชาติ
ครับ อันนี้คืออ้วนหยาอ้วนเฟี้ยง
แม่นมันเป็นควายแม่สาวเป็นสาวแก่แล้วมันอาจจะขึ้นอยู่แต่ว่าเจ้าของดีบ่รู้ครับ
ครับ ได้เขียวเท่าไหร่แล้วพ่อ
แขวนี่มันดีบ่แม่นแขวสามหรอบ่ครับ
ได้เช็คกี่บ่พ่อ
บ่ได้ได้เค้กเด้
มีแต่เช็คมดลูกมันบ่
มาครับมีแต่เค้กมันลูก
แต่ประมาณ
ควายมันประมาณสี่ปีละ
สี่ปีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับสี่ปีกว่าได้เยอะดอก
นี่เป็นสาวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
ครับสาวสาวไงสาวแก่เขาเอื้อน
อ้วนครับสาวแก่เบิ่งครับ
ครับ แต่แต่ได้ตรวจมดลูกแล้วประกันมดลูกให้
อันนี้ก่อนพ่อเอามาพ่อก็ให้หมอมาอัลตราซาวด์มดลูกเบิ่ง
แม่นครับอันอันอันเศร้าแล้วมดลูกดีไข่หน่วยใหญ่ซ้ำ
ครับพ่อ
รับประกันให้ยุดเลี้ยงมดลูก
อ๋อแต่แกเป็นควายอ่าอีสานบ้านๆเฮาแต่น้ำเชื่อกรม
ครับ น้ำเชื่อกลมครับ
อ่าเข้าเจ้าทับน้ำเชื่อของกรมปศุสัตว์
แมนครับ
กับควายแม่ไทยเฮา
แมน
ไทยบ้านเฮา
ควายไทยบ้านเป็นควาย
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
แมนมันเป็นควายอ้วนหญ้าบ่แม่นควายอ้วนหัวอาหาร
บาทส่วนสูงแล้วเท่าไหร่พ่อ
วัดเขาเข้าร้อยสี่สามสี่สี่ครับ
ประมาณเนาะพ่อเนาะ
ครับประมาณ
ประมาณอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
บวกลบเอานะครับผมแต่ว่าอ้วนนี่เบิ่งครับโอ้
แมนพวก เลี้ยงอ้วนอ้วนดีแต่ว่าบ่แม่นอ้วนหัวอาหารคันกินหัวอาหารนี่ให้ซื่อ
<laughs> ฉันกินหัวอาหารนี่ให้ซื้อๆเลย
ครับ
โอ้
เลี้ยงกินหญ้ากินหญ้าดี
นี่นะครับ กินหญ้ากินฟางนะครับอันนี้อ้วนธรรมชาติอันนี้บ่
ครับอ้วนธรรมชาติ
บ่แม่นอ้วนอาหาร มอนอ้วนอาหารเสริมนะครับผมนี่
ครับเป็นท้องว่าง
โอ้ยอย่างใหญ่อย่างยาวเลยพี่น้องเขา
ท้องว่างได้มาไม่กันมันเป็นสัตว์ก็ดีผสมไว้อยู่แต่ว่าเลี้ยงตรวจมดลูกตรวจแล้ว
คันพึ่ง พึ่งได้มา
ครับเพิ่งได้มา
อืมคันถ้าเป็นสัตว์ก็จะก็จะทับแต่ว่าตอนนี้ท่านได้เป็นสัตว์เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับตอนนี้ว่าท่านได้เป็นสัตว์
นี่ มีแต่ตรวจมดลูกแล้วเอามา
ตรวจมดลูกประกันมดลูกว่ามดลูกดีแล้วก็ไข่บ่รีบบ่หยังไข่กับหน่วยใหญ่ประกันให้ได้อยู่แนวนั้น
ครับพ่อ อันนี้เบิ่งครับอ้วนอ้วนอีหลีพี่น้อง
ครับ
จนโมมีหม่องบุ่มเลยพี่น้องเบิ่งครับโอ้โห ว่าจังไดมาอ้วนคักแท้
อ้วน
เบิ่งถ่ายเล่าบัดนี้
ที่แรกก็ว่ามันอ้วนเนี่ยอันหัวหันแต่ว่าเอาใส่เหล่าบ่กินให้เลย
เบิ่งครับ ป๊าด เออราคาเดี๋ยวพ่อราคาพ่อ
ราคาเปิดเบาๆไว้เปิดไว้แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ราคาส่งราคาต่อรองเลย
ต่อรองได้อีกนะครับผม
ครับแสนเจ็ดหมื่น
แสนเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องกะสูงร้อยสี่สิบสามนะครับเบิ่งคิง
ครับ บวก
ลำโต
ประกันร้อยสี่สาม
ประกันร้อยสี่สามเลยนะครับผมมาวัดเอาหนาขอกเลยพี่น้อง
ครับมาวัดเอาเลย
ถือตลับเมตรมาพร้อมหรือบ่มีมาเอาอยู่นี่ก็ได้
มาเบิ่งตัว เออมาเบิ่งตัวจริงเอา
<laughs> มาวัดเอาเลยนะครับผมนี่มาเบิ่งเอาแต่อ้วนนี่บ่คักเลยพี่น้องบ่มีหม่องบุบเลยอย่างมันอ้วนคักอยู่นี่ เพิ่นเลือกก็สิเบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นสัตว์บ่หรือจังใด
แต่ว่า ครับผู้จังหนึ่งก็ว่ามันอ้วนแล้วมันสิเป็นหมัน การการการเป็นหมันเนี่ยมันบ่มันบ่ได้เกี่ยวกับมันอ้วนดอก
อืม ครับพ่อ
คือเขาก็ตรวจมดลูกตรวจรังไข่แล้วหมอก็ว่ามันดีก็มีสิทธิ์ได้ลูกเอาลูกได้ง่ายอยู่เพราะว่าไข่มันหน่วยใหญ่
ครับ ครับ ฮันได้เคยมีลูกมาเนาะพ่อเนาะ
ครับมันยังเป็นควายสาวแก่บางเทื่อเพิ่นเลี้ยงเพิ่นบ่ฮู้จักว่ามันเป็นสัตว์จังใดน่ะนะ
อืม ครับพ่อ
เป็นควายสาวใหญ่ควายสี่ปีกว่า
งามงามงามหน้าเขาเบิ่งครับแต้มเล่าชัดเจนนะครับแต้มจำ
ครับ แต่ว่าแม่เรานี่เป็นแม่บ้านๆแต่ว่าเขาเจ้าผสมไอ้น้ำเชื้อกลม
อ่อง น้ำเชื่อกลมอ๋อ
ครับ จักมันลูกตัวใดก็เขาก็บ่รู้
ครับบ่บ่ฮู้เนาะ
ครับ
สมัยก่อนนะครับผมมันจะมีน้ำเชื่อของกรมปศุสัตว์เอามาแจกจ่ายผสมให้พี่ให้น้องน้ำบ้านนะครับผมนี่
อันนี้เขาก็รู้ได้ซ้ำเพิ่นบอกให้ฟังเนาะเจ้าของควายเพิ่นบอกให้ฟังแม่เขาก็ซื้อมา
ครับพ่อเขาก็ซื้อมา ควายซื้อมามอนควายเลี้ยงเอง
ก็อยู่น้ำเฮานี่ก็ได้รู้ได้แต่ว่าเออเขามาตรวจมดลูกแล้วมดลูกมันดี
นะครับผม ครับ ก็หูข้อมูลก็คือพวกตำหนิพวกอีหยังนี่ล่ะ
ครับ แม่น
นะครับผม
ตำนี้บ่มีรับประกันตำนี้อีกซ้ำ
แสนเจ็ด รับประกันเนาะ
ถ้าผู้ยังหนึ่งว่าย่านเลี้ยงย่านว่ามันอ้วนหัวอาหารนี่ถ้ากินหัวอาหารนี่ผมชี้ให้สองเท่า <laughs> อัน
<laughs> ถ้ากินหัวอาหารเนี่ย
แม่นมันบ่กินให้ผมบ่เงินจักนำ
อย่าไปหัดเด้คือเอาไปนี่เอาหัวอาหารเทให้เลย
เออ หัวอาหารเทเลยว่างอาทิตย์หนึ่งก็บ่กิน
<laughs> เออแค่กินนี่ ให้ให้เลยว่า
ให้ซื้อแล้วก็แถมเงินให้พร้อม
แถมเงินให้เอาลี
แต่ว่าเลี้ยงกินยากินยาดี
อ่ากินอยากกินฟางนี่กินปกติ
ครับ
อันนี้
ปกติมันอ้วนยา
โอ้ อ้วนนะดีเอาพี่น้องนี่กับแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง ครับ พิจารณาเบิ้งนะครับผมลองพูดคุยเบิ้งขั้นมักขั้นชื่นชอบนะครับผม
ผู้ ครับผู้มีข้วยพอพันธุ์กับข้วยผูกับพ่อเอาไป
อ่า
อยู่ขันมันมีข้วยผูมันก็ไดีเป็นสัตว์อยู่
ก็จะหูจักเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็ไดีรู้จักอยู่
สังเกตง่ายเอาง่ายๆเพราะว่ามีควายผูจับสัตว์มีควายผูทับ
แมน อันนี้เขาก็บ่ได้ขายราคาเกินตัวดอกขายราคาเกษตรกรจับต้องได้อยู่
ครับ ครับ โอ้ยเบิ่งด้านหน้าพี่น้อง เอิกไหล่กว้างนะครับหลังเมืองครับหลังยาวนะครับลำโตดี นี่ราคาก็แสนเจ็ดครับพี่น้องชื่นชอบมัก
แสนเจ็ดหมื่นราคาต่อรองได้ราคาร่วมส่งบ่มีบวกเพิ่ม
อ่า ต่อรองได้อีก เอิกบักเผาใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งกระดูกขาเล็บนะครับเล็บแน่น ใหญ่ยาวนะครับตัวนี้
หน้ากระโหนกดี
หน้าสวยเขาเปิดนะครับผม
กะเสียงพอซื้อไปเสียงเสียงผู้ใดมีพอพันก็ได้ถ้ามันอันลูกเขาท้องแล้วมันก็บ่แม่นราคานี้เนาะ
อ่า อ่าแม่นพอ
มันก็เสี่ยงทุกตัวละแม่นว่าเป็นลูกแล่นน้ำข้นก็เสี่ยงคือกัน
อ่า
อันมันก็ขึ้นอยู่กับดวงกับสิ้นของคนดอก
อ่าแม่นพอ
ผู้จังหนึ่งเลี้ยงอันเสื่องอยู่สิบเทียบ่ติดเพิ่นเอาไปเสื่องเทียเดียวติดก็มี
ก็มี แม่นครับแล้วแต่ดวงวาสนาคนเนาะพอเนาะ
ครับแล้วแต่ดวง แมนครับ
สิ้นลุบ่ลุนะครับผมนี่ก็เอา
แมนเพราะว่าขึ้นอยู่กับดวงดวงผู้จังหนึ่งนั่นเลี้ยงควายดำบ่รู้แต่ว่าเลี้ยงควายดอนรู้ก็มี
อ่ามันแล้วแต่คนเนาะพอเนาะ
ครับมันแล้วแต่คน
พิจารณาเอาพี่น้องเอา
แมน
โอเคความโจความงามผมทายให้เบิ่ง
ครับ
นะครับรายละเอียดนะครับผมนี่คันบ่คักก็มาเบิ่งอยู่คอกนะครับผม
มาเบิ่งอยู่คอกมาเรียนต่างมาเยี่ยมมายามเบิ่งก็หลายตัวอยู่
ครับ
คันบ่มักตัวนี้อยู่ในคอกก็หลายอยู่ครับซุมบ่ทันได้เปิดก็เป็นสิบอยู่
นี่ แมน แมนครับเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องตัวต่อมานะครับพี่น้องบาทนี้เป็นควายสายตางครับพี่น้องควายมูลาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับมูลา
มูลาเลือดสูงบ่พ่อ
มูลาพาจับ
พาจับนะครับ
ลูกค้าถามหาหลายก็เลยเอามาเปิดให้เบิ่ง
ครับพ่อ อ่าตัวนี้ได้จักปีแล้วพ่อเคยมีลูกมาบ่
สามสามปีกว่าครับบ่ครับค่อยสาวอยู่
ควายสาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ควายสาวสามปีกว่านะครับผม ส่วนสูงเท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
สูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเปิดอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
ควายสาวนะครับผมเอาไปทำทอง
ครับค่อยสามปีกว่า
ควายสามปีกว่านะครับเลือดสูงครับเป็นมูลาพาจับเนาะพ่อตัวนี้
มูลาผ้าจับครับ
บ่บ่แม่นมอนพาไทยนะครับพี่น้อง
บ่ว่าได้ผ้าไทยหางมันอยากมีอมอยู่ปลายหางน้อยนึงครับ
นี่ครับ ปลายหางอมอมม่อนนะครับ
เลือดยังสูงอยู่ตัวนี้เลือดสูงอยู่
อมอมม่อนจังใน
ครับ
นะครับผมเปิดยาวขนาดพี่น้อง ใหญ่ยาวนะครับผมหน้าเขางามนะครับตัวนี้ เชื่องนะครับผมเนี่ย ได้มาใหม่ๆเลยนี่สดๆร้อนๆเลยพี่น้องตัวนี้เปิดเบิ่งครับยืนเบิ่งครับพี่น้องผูกท่วมหัวบ่ให้นะครับผมนี่
ได้ไหมไหมครับ <laughs> ครับ
ยืนสง่าราศี
วัดเข้าร้อยสี่หกสี่เจ็ดเหรอครับ
ย่างขี้ลายบ่ต่ำกว่าสี่หาแน่นอน
แม่นครับประกันร้อยสี่ห้า
บ่ขาด สี่หาบวกเทิร์นขึ้นไปหลายเติบนะพี่น้อง
ครับ แม่น
ราคาเลยบ่ให้บัตร
ราคาเปิดไว้สองแสนห้าครับ
เศร้าหานะครับพี่น้องเปิดไว้
ครับเป็นราคาทองว่าง
เป็นราคาทองว่างนะครับผม อันนี้
เง่าใหญ่เต็น
นี่ ตัวนี้เป็นควายสาวโอ้เบิ่งพี่น้องยังจะใหญ่ไปอีกบักคักเลยเด้พี่น้องนี่
ร้อยห้าสิบกว่าสบาย
โอ้ยเบิ่งครับ เอิด
หู้ครับเลี้ยงง่ายนิสัยดี
ย่อกว้างนะพี่น้อง กว้างแล้วก็ยาวครับนี่ เบิ่งครับโค้งสร้าง เบิ่งพี่น้อง กระดูกแข้งขา ครับเบิ่งท้ายวะนี่โพด ถ่ายเปิดถ่ายใหญ่เงาหางมึงครับพี่น้อง หัวหางนมยังโอ้นมก็งามเต้านมดีหัว
มีปลายหางดอกนิดนึงปลายยังหางยังอมอยู่เลือดเลือดเรายังสูงอยู่
เลือดสูงครับเนี่ยปลายหางอมเป็นมูลาพาจับนะครับตัวนี้มอนมูลาพาไทยมอนจับพาไทยนะครับผมนี่
ครับมูลาพาจับ
แต่ว่าเฉิดดีครับพี่น้องเบิ่งครับเป็นควายสง่าเบิ่งครับยืนเฉิดยืนงาม โอ้ยเดี๋ยวใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง
ครับขายราคาต่อยอดได้ว่าเลี้ยงผมขายบ่บ่บ่ได้ขายราคาเต็มขายราคา
ต่อยอดได้เนาะ พอไปขายก็ไปได้เอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับ
ครับ แม่นผู้ไปนานี่ก็คือต่อยอดได้
ไปหนาคือ ก็คือไปได้แหละครับเอาไปนี่คือยังยังไปได้อีกนะครับผม
ไปได้ ตัวนี้สมงามตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้งามงามงาม
งามใหญ่
สง่าแห้งพี่น้องโอ้ย
รับประกันตำหนิมีแต่แต่ปลายหางอมนิดนึงอันนี้คือบ่แม่นตำหนิดอก
อ่าแต่มันมันมัน มันเป็นพันธุกรรมเขา
ครับพันธุกรรมของเขา
นี่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะพี่น้องตำนี้สำคัญนี่รับประกัน
ครับขาทกขาถอนตำหนิหมองเงินรับประกันครับนมซีเต้า
ครับ นี่
รับประกันหมด
โอ้ยควายสาวดิพี่น้องตัวนี้
นิสัยดีเลี้ยงง่าย
โอ้ ยงามงามงามมึงครับ หน้าเขาดีนะครับผมถ้าอยากตื่นๆในยังหน่อยพึ่งมากนะครับผม
ครับมันพึ่งมากครับ
ใหม่ๆเลยเลยพอตะลงรถเมื่อกี้พี่น้อง
มากก็ลงรถเดี๋ยวนี้ครับ
ลงรถเมื่อกี้เลยนี่นี่เอาผู้ใดมักก็มาเบิ่งเอาพี่น้องนี่
ครับ
อนาคตตัวนี้ควายให้เบียดเนี่ยเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บล็อกได้สบาย
ครับโทรมาโทรมาเลยเพราะว่ามันผู้ใดท่านกับท่าน
เบอร์นี่นะครับผม นี่
ส่วนมากมันดีมันดีเหมือนเร็ว
ครับ
โทรมาไผเห็นแล้วก็โทรมาโลด
ตามเบอร์โทรเนาะพอเนาะ
ครับตามเบอร์โทรมันราคารับประกันตำหนิทุกอย่าง
โอเคนะ ครับ เอาโอเคนะครับผม
ครับผม
เอาละครับพี่น้องสำหรับอ่า แม่ลูกนะครับโคมสุดท้ายนะครับของมือนี้นะครับผม
ครับ
เอา เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกับพ่อเรา พ่อครับเอาราคาก่อนเลยโคมนี่
คมนี้เปิดไว้บ่หลายครับเปิดไว้สองแสนสาม
สองแสนสาม
ราคาคุยกันได้กับราคาส่งพร้อมบ่บวกเพิ่ม
ครับอ่าแม่เราได้ลูกมาจากตัวพ่อ
ตัวเดียวครับ
ตอนนี้แม่เราทับยังพ่อ
บ่ได้ถามเจ้าของเขาเลยไอ้ว่าซื้อแล้วเพิ่นบ่ได้ถามเลยครับ
อืม ครับ อ่าแม่เราสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบกว่าครับสามสามนี่แหละประมาณสามสองสามสามเด้
ประมาณสามสาม
ครับ
ประมาณนะครับพี่น้อง
ประมาณนี้แหละวัดเบิ้งยามมื้อเช้าสามสองสามสาม
อาจ อาจจะสูงกว่านี้อยู่นะครับผมอันนี้เป็นแม่ลูก
ครับ กล้วยลูกแรก
อ่ามาแม่มาแม่อันนี้นะครับ
แม่แม่
ลูกเล่านะครับผมพี่น้อง
ครับเดี๋ยวผมผูก
มาเร็วมาเร็ว นี่
มาลูกมามา
ควายหลายตัวนะครับพี่น้องเปิดแค่เฉพาะอ่า
มาลูกมา
มาเร็วไปเร็วไปเร็ว
มามา
นี่เบิ้งครับแต่ลูกนี่ก็ซ้ำแม่แล้วพี่น้อง เบิ้งครับลูกเก่าเจริญนะครับผมเอกสารครบนะครับผม นี่บอกว่าออกมกราปี
ครับได้
อ่าหกหาเข้านี่เนาะ
ได้เจ็ดเดือนกว่า
นี่เจ็ดเดือนกว่านะครับ
นั่นยังกินนมอยู่
เก่าเจริญนะครับพี่น้องนี่ เบิ้งครับ
เดี๋ยวผมลูกก่อน
ลูกเรา
ยัดยัดยัดแม่แม่
นี่
มาแล้วมา
โอ้ไถ่ลูกเกินตัวอีหลีนะครับพี่น้อง
ยดยดยด
เบิ้งครับ
แม่แม่
เบิ้งครับแม่เราก็ยังสดๆอยู่ด้วยพี่น้อง
แม่สดดีอยู่
เบิ้งครับนี่แต่ว่าลูกนี่
บางเทื่ออาจจะมีลูกแล้วล่ะแม่มันเพราะว่ามันซื้อมาแล้วก็เลยเอาไปให้พี่ชายเลี้ยงอยู่เดือนหนึ่งแล้วก็วานบ่เป็นสัตว์
อืม ป๊าดเบิ่งครับพี่น้องลูกแม่
ขายแต่ลูกก็ได้ทุนขึ้นดอกราคานี่
เกินโตครับ เท่าใดก็พอคู่นี่
ห้องยี่สิบสามเปิดไว้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
ครับราคาคุยได้อีก
แม่เราสิประมาณ ขั้นเป็นผมตามสายตาก็สิประมาณร้อยสามหาผมนี่พี่น้องแต่ว่าพอแล้วว่าร้อยสามสามนะครับผม
ร้อยสามสามสามสี่นี่แหละครับ
แต่ว่าลูกนี่ตีพี่น้องเจ็ดเดือน
แต่ว่าลูกมันดีอยู่
โอ้สิสิซ้ำแม่แล้ว ให้ลูกเกินโตขนาดพี่น้องเบิ่งครับ
กินนม กินนมอยู่
กระดูกแข้งขาหางถ่ายป๊าด สีเหลืองครับลูกเก่าเจริญนะพี่น้องเอกสารครบนะครับผมนี่
เง่าดีซ้ำ
เบิ่งครับ ควาย อ่าลูกเก่าเจริญเกิดเดือนมกรานะครับผมนี่ เอกสารครบ โอ้เบิ่งครับลูกแม่ เง่าสีซ้ำแม่แล้ว เบิ่งหน้าเขาบัดนี้ นี่แม่เราเตี้ยยังควายสาวๆสิได้ลูกแต่หน่อยได้ควายนี่
แม่น
เบิ่งครับโอ้แต้มจำนี่ชัดเลยนะครับผม
คิดว่าลูกมันนี่ที่ที่ ที่ดีดีที่ดีไปหนาอยู่ดอก มันใหญ่เร็วไหม
โอ้ ใหญ่ยาวเนาะพ่อเนาะ
ครับซื้อมาก็ว่าลูกมันดีมันคือเป็นเต่าแท้ก็เลยเอาไปให้พี่ชายเลี้ยงอยู่เดือนกับหกมือ
ครับพ่อ
ใหญ่เกินเกินคาดอยู่
เกินโต
แม่นครับใหญ่เกินโต
ใหญ่เกินไว้เนาะ
แม่น
สิวังร้อยยี่สิบได้เลยลูกเรานี่
ได้ได้ได้ผมวัดแล้ว
ผมว่านี่ร้อยยี่สิบขึ้นได้นี่
ลูกมันได้ร้อยยี่สิบบวกแล้วครับ
ป๊าดแม่หน้าเราก็งามพอไหมลูกเราเบิ่งครับแข้งขาขาซ้ำแม่เหรอแม่เบิ่งพี่น้อง
ขาใหญ่ขาเหี่ยวดี
ขาใหญ่ซ้ำแม่อีหลีได้ผมบ่ได้ตัวได้เบิ่งเอานี่
เบิ่งรับ
คอขาเบิ่งครับลำโตบาดนี่ โตหนาปึกเลยบาดนี่ป๊าดแม่
ท้ายดีถ้าแม่ลูกมัน
เอ้า โอ้ โอ้ยถ่ายแม่พี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งหางบัด หางก็ยาว เบิ่งครับถ่าย เต็มเลยนะครับ นี่ สองแสนสามเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาแต่ลูกเก่ง
ขายให้ราคาเกษตรกรรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ครับพ่อ นี่ลูกนี่เก่งอีหลี ให้ลูกดีควายทรงลูกครับแนวนี้ควายแม่ทรงลูกนี่แหละครับ
กล้วยส่งลูก
แม่เราก็บ่ใหญ่คักแต่ว่าลูกนี่เจ็ดเดือนสิซ้ำแม่แล้วเอา นี่แหละครับควายทรงลูกนะครับสองแสนสามหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ตำหนิสำคัญพ่อแล้ว
ต่อได้ต่อกันได้กันผู้บ่บ่ข้านต่อก็กล้าต่อก็คือกล้าได้ก็ก็คือได้ครับกันผู้ใดกล้าต่อของน้ำผม
<laughs> อย่าไปหย่านราคาพี่น้อง
แม่นได้ยานราคาห้อง
อย่าหย่านราคาห้องเอาง่ายๆพอแล้วสีเว้าจังสี่ละ
แม่นผมนิสัยผมเห็นสั้นผมไอ้ผู้ใดกล้าต่อกับผู้นั้นได้
เออ เอา
ก็คลิปก้อนกับเปิดไปสี่ห้าตัวกับมือเดียวกับเมด
ขายเมิดไหมเนาะพ่อ
แม่น อันต่อมาว่าสิเปิดนั่นแหละมือนั่นก็ห้าตัว
<laughs> ครับ
ลูกค้ามันมาซื้อไปก้อนเลยบ่ได้เปิด <laughs> ซื้อเบิดก้อนหาตัว
แม่นว่าลงคลิปก็ได้ขายอยู่แล้วล่ะพอให้เนาะ
ครับใส่ว่าให้เพิ่นมาเบิ่งตัวเอาจังบ่คือตัวกัน
<laughs> ครับ มาเยี่ยมมายามน้ำละมาทายให้แล้วพอให้น้ำแต่ว่าปกติก็ขายทุกมือนะครับพอให้แล้วขายดีอยู่แล้วนะครับผม
ครับ ครับ ได้มาซุมื้อขายซุมื้อ
<laughs> มาเบิ่งเอาพี่น้องมาท่านนังเทือถือๆก็มี
ครับ
มันแล้วแต่จังหวะนะครับผมแล้วแต่จังหวะของ
แม่นกล้วยกับเขาซุมื้อขายซุมื้อ
ของโอกาส แมนครับหลังเทือได้มาถือแล้วก็ขายถือจังเสีย
แม่น
เอาโอเคพอไป
ผมว่า ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งบานนี้สิมีปิดท้าย
อ่า ครับมีปิดท้ายอยู่แม่งัวเป็นงัวไป
มีปิดท้ายให้สำหรับคนมักงัวงาม
โอ้ยลูกมัน
ครับ เบิ่งครับพี่น้องนี่ควายหลายโตครับพี่น้องจักโตพ่ออยู่ในของเขาทั้งเบิดตอนเนี้ย
มาลูกมา มันบ่ได้นับสิบกว่าตัวอยู่ครับ
มันสิบกว่าเนาะ
ครับคุ้ยบ่ขาดสิบจักเทื่อหรอก
พี่เบิ่งครับมักใหญ่ๆก็มี
มักไงก็มี
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบสามก็มี
ร้อยห้าสิบสามลูกเพชรอุดรก็มี เนี่ยก่อน
เออท้ายเพิ่นเบิ่งแน่แม่ร้อยห้าสาม
นี่ครับอันนี้คือทายอ่า แซมเปิลให้เบิ่งแซมเปิลให้เบิ่งนะครับนี่
อันนี้นาคอก
มาเบิ่งเอานี่ครับนี่ร้อยห้าสิบสามนี่ลูกเพชรอุดรแท้ๆครับตัวนี้
ท้องฉลามชน
ท้องฉลามชนเพิ่งได้เดือนกว่าบ่พ่อ
เดือนกว่าวันที่สิบก็เต็มสองเดือนครับ
นี่ได้พ่อบานนี้แม่เขาตู้นี่เด้
แม่เขาตู้แม่ไอ้ดอกคุณนั่นแม่นั่นบ่ท่านเปิดครับแม่
บ่อันมันสูงเท่าใดแม่น
โอ้ร้อยสี่สิบหกสี่เจ็ดครับ
สี่หกสี่เจ็ดนะครับ
แม่ร้อยสี่เจ็ด
เอาเบิ่งเอานี่ยักษ์ใหญ่นี่ครับพี่น้อง
ของก็เอา
ควายเงินล้านก็มี
ของก็แยกลูกไปขังไว้
มีหลายแบบนะครับผมนี่
แม่เสื่องติดแล้วแล้วลูกไปขังไว้
นี่ คือจังสี่นี่ก็ บ่ได้ทายนะครับผมเนี่ยบ่ได้ทายเปิดแต่ว่าก็มี นะครับผม
เปิดคือกันใส่ไงนี่คุยกันนาคอก
มาเบิ่งหน้าคอกพอแล้วว่า <laughs> ซุ่มนี่ก็ให้อยากให้มาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวทายไปมันอาจจะบ่บ่สมเงิน
อ่า นี่ซุ้มซุ้มลูกซุ้มเต้ามันนี่ซุ้มลูกเต้าของไอ้แม่ไง
อืม นี่ คือจังสี่เนี่ยเบิ่งครับเนี่ย บ่ที่บ่ได้เอาออกไปเปิดนะครับให้มาเบิ่งเอาที่ยังม้อนพร้อมลังเทือ
อันนี้ที่กับลูก
คือรุ่นน้อยนี่ก็มี
ลูกบิ๊กอุทัยก็มี
แม่สาวน้อยๆนี่ กับตัวข้างนอกกับแม่สาวน้อยนี่คือจังสีลูกบิ๊กอุทัยก็ยังม้อนได้พร้อมเปิดจังสีก็มีเยอะนะครับพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าพอก็จะเปิดแค่พวกที่ ราคาที่แบบไปได้จังซี่
ราคาต่อยอดได้ครับ
อ่าต่อยอดได้ไปได้
ขายขายให้ลูกค้าคือราคาต่อยอด
นี่คือจังสีลูกบิ๊กอุทัยเราเพิ่งได้มากกับม้อนได้เปิดเนี่ยเอามาเต็ง
ถ้าผู้ใดเอาไปต่อยอดขาดทุนบ่ต้องขายเรามาขายขึ้น
<laughs> นี่ ก็มาตรฐานครับพอให้มาตรฐานเดิมอยู่แล้ว นะครับผมเอาไปเลี้ยงคันไปบ่ได้ก็เอามา ขายให้คืน
เอามาขายขึ้นให้ทุนขึ้นอยู่บ่ให้ขาดดอก
ไม่ขาดไม่ขาดทุนให้ค่าเลี้ยงพร้อม
แม่นเพราะว่าบางเทื่อคนเฮานี่เมื่ออยากขายมันก็มีคือกัน
แมนครับ
หาเรื่องเทื่อลูกไปผิดสาวอยากแต่งงานให้ลูกได้สิเงินบ่พอบ่พร้อมก็เอามาขายขึ้น
อ่า ครับ คือ คำหนึ่งที่ว่าให้ว่านี่มันถือเลย ซื้อตอนเขาอยากขายขายตอนเขาอยากซื้อ แม่นว่าพ่อ
แม่นแม่นครับ
<laughs> พอให้เว้าถึงนะครับคำนี้
เพราะว่ากันมีผู้มักได้ราคาเฮามักนั่นน่ะขายรถ
อ่า
คันเวลาซื้อเฮาซื้อย่ำเขาเจ้าอยากขายนั่นมันจังบ่ได้แพง
อ่า ครับ
มามา
ยามเขาขายให้ให้ตอนเขาอยากซื้อมันยังขายได้เนาะ
แม่น ครับมาเบ เอาละมาเดี๋ยว ปัดขี้ดินออกจากลูกกัน
เออนี่ครับผมเอา คลิปทรงถ่ายนะครับพี่น้องเป็นงัวครับบ้านนี้ สำหรับคนมักงัว
อันนี้ ย่านย่านเรื่องสูตรงัวก็เลย ซื้อมาถิ่มไว้ได้ลงให้เบิ้งเพียมีผู้มักก็ขาย
โอ้ มึงครับป๊อดสีสูงมันร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับท่วมหัวผมอ่ะผมสูงร้อย เจ็ดสิบ ห้า หัวท่วมหัวผมอ่ะครับพี่น้องป๊อด เขาเป็นสายใดพอหัวนี่
แม่นี่เป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ
แม่เป็นลูกแดงกาฬสินธุ์
ครับตัวลูกมันนี่สองเดือนกว่าเป็นลูกของช็อกโกแลต
เจ้าช็อกโกแลต
ครับ ลูกบามัน
มีเอกสารนำอยู่
เอกสารมีครับตัวลูกมีมีครับมีใบมีเกิด
มีเนาะ เป็นลูกตัวแม่นะครับผม
มีใบใบอยู่มีใบมีหลอดอยู่ลูกแม่
แม่นี่เป็นบราซิลนะครับผม
แม่บาซิน
เป็นลูกอ่าแดงกาฬสินธุ์นะครับสายเจ้าสั้น แต่ว่าลูกนี่เป็นลูกบามันเลือดร้อย
ครับ
นะครับผมพอเขาเป็นเจ้าช็อกโกแลตนะบามันเลือดร้อย สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าครับในใบ
ตอนนี้แม่ทับแล้วบ่พ่อ
แม่เป็นสัตว์แล้วเท่านึงครับบ่ท่านได้ทับครับ
หมอนได้ทับเนาะ
ครับ คิดหาตัวดีใส่เยอะนี่เดี๋ยวหูยาวหูหูสั่นใส่เข้าไว้
มา เบิ่งครับพี่น้อง คันสมัยก่อนก็โอ้ คักเตียวแล้วนี่ คันรุ่นนี่ครับผม
มันบ่ได้จับหลายปีแล้วก็เลยย่านเลื่อมสูตรก็เลยซื้อมาไว้ถิ่มไว้หลงๆก่อนว่านั่นแหละ เพียมีผู้มักน้ำมันก็แบ่งปันคือกัน
จักบาทพ่อ
เปิดไว้แสนห้าครับ
แสนหาเนาะ
ครับ
บ้า
อันราคานี่ต่อได้สามสี่หมื่นหมดละ
<laughs> ก็ได้โดนเติบนะครับผม
แม่น ยอดยอดยอด
อ่ามาเบิ่งเอา นะครับเบิ่งครับโอ้ย บาซินเนี่ยพี่น้องแม่เขานี่ มันเป็นยุค
หน้าหู
นั่นกะวานคักเติบเนาะพ่อเนาะ
หน้าดั้งงาม แม่นครับ
ราคาหลายแสนเลยล่ะเป็นล้านก็อาจจะถึงนะ
ตะกี้ก็ซื้อกันหลายแสนเยอะละซ้ำนี่ก็ได้
<laughs> บ่ถึงล้านก็อาจจะหลายแสนเนาะ
ซื้อหนึ่งได้สองได้ได้ทั้งหูยาวได้ทั้งหูสั้น
เบิ่ง นี่ได้สองแบบเลยสำหรับคนมักงัวเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกตัวเมียได้รับประกันตั้มนี้
นี่ ตอนนี้รับประกันนะครับขาทก
ซื้อไปแล้วนั่นสี่ห้าเดือนหมดลูกออกเอามาขึ้น
อ่าหมดลูกออกเอามาขึ้นคันซื้อไปแล้วเลี้ยงอีกสี่ห้าเดือน
ครับ ครับ
นี่
มันก็ต้องประกันให้สั้นเพราะว่างัวนี่มันซ่อมปัญหาคือมันลูก
รับ ขาทกขาถอนเนาะพ่อเนาะ
ครับทกถอนรับประกัน
ส่วนมากว่า
มีแต่เล็บหนาน้อยหนึ่งเพราะท่านได้แต่งให้
ลบเล็บต้องแต่งจักหน่อยนะครับผม
ครับมีเล็บหนานี่สิแต่งให้อยู่กันตกลงกัน
เดี๋ยวแต่งให้สันเล็บนะครับผม
ครับแต่งให้ แต่งให้เสริม
มันแต่งได้ครับซุมือนี่
ครับเสริมสวยให้ได้เล็บหนา
เสริมสวยได้นะครับถึง
มีเล็บหนาน้อยหนึ่ง
อาจจะบ่ได้แต่งอะงัวขังหลายแนวนี่
เท่านั้นแหละ ครับ
บ่ได้บ่ได้ย่างพื้นปูน
เนี่ย
แนวนี้นะครับ
ผู้สำหรับผู้เส้นสอบเลี้ยงงัว
มักเนาะ
ครับไง
เบิ่งครับลูกเรา บาดเบิ่งครับ
ยืนคนละข้างเดี๋ยวว่าเห็นกัน
ลูกแม่พี่น้องสีนี่ โอ้ยมาเข็มคักแท้
แดง
สีนี่โพดแล้ว
ว่าดิ
สีนี่
ว่าดิบ่ซื้อดอกแต่ว่าไปเห็นแล้วมันอดบ่ได้
<laughs>
มันมักก็คือว่าล่ะ
โอ้ยเนื้อหนังแม่พี่น้อง นี่ว่าได้
หน้าดังแม่นหมดหัวกะหัวกะดัง
ได้เนาะพอเนาะ
ได้ครับขาดหูน้อยนึง
นี่ครับนาโนกนี่
ครับ
งอนลับๆกับเขานี่ครับผมนี่
ใจอยากได้หูยาวก็นี่แหละแต่ว่ามันได้ซ้ำนี่ก็บ่เป็นหยัง
แสนหานะครับพี่น้องแม่ลูกนะครับผม เอานี่ผู้ใดสนใจเนาะพอเนาะ
ครับ
โอเคบาทนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดเก้าที่ตั้งเข้าเลยครับพ่อ
พอไฮโลไออยู่บ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ เอาโอเคนะครับพี่น้องกะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะพ่อเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณแล้วสวัสดีครับ